หยุดซื้อสกินแคร์เพิ่มลองเปลี่ยนตัวกรองฝักบัวก่อน บางทีที่เรายังมีสิวมีผดตามทั้งหน้าและตัวเนี่ยเป็นเพราะน้ำไม่สะอาดคือบางทีมันจะมีแบบคลอรีนเยอะสารตะกอนนู่นนี่นั่น ซึ่งไอการใช้ตัวกรองฝักบัวเนี่ยช่วยได้ มันช่วยลดพวกคลอรีนกับสิ่งสกปรกได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่บอกนี่คือวิจัยมานะจ๊ะ ไม่ได้แบบโบโบเบเบ้พูดมาเฉยๆ อันนี้เมย์เลือกใช้ของ Philips เพราะว่ามันน่าเชื่อถือดี เขามีงานวิจัยรองรับว่าไม่มีสารตะกั่วไม่มีสารประหลอด แล้วเขาก็ติดตั้งง่าย สามารถติดตั้งคนเดียวในคอนโดได้ แอดจากผู้หญิงคนหนึ่ง จะต่อที่หัวฝักบัววาล์วฝักบัวหรือเครื่องทำน้ำอุ่นก็ได้ ของเมย์เลือกต่อตรงเครื่องทำน้ำอุ่น เห็นบางคนใช้ยี่ห้ออื่นจะบอกว่าน้ำไหลไม่แรงเท่าเดิม ตัวนี้ไม่เป็นนะ อันนี้ก็คือน้ำไหลแรงปกติ แล้วก็ตัวไส้กรองเขาไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย ประมาณ สี่ถึงหก เดือนค่อยเปลี่ยนทีนึง ก็คือเลิศอยู่ ส่วนตัวเมย์ใช้มาเกือบเกือบเดือนแล้วค่ะ รู้สึกว่าสิวตามตัวน้อยลงเลย แล้วก็รู้สึกว่าผดที่หน้าขึ้นน้อยลง ใครที่เล็งอยู่ว่าจะซื้ออะไรดีเดือนนี้ก็ขอป้ายยานี้ไปเลย เขาก็จะมีโปรโมชั่นเอยใดเอยตามประสาเดี๋ยวเมย์แปะไว้ให้ในแคปชั่นเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย